ดีค่ะ วันนี้นะคะครูดาด้านะคะ ก็มีเมนูอย่างง่ายนะคะ นั่นก็คือผัดบวบกับหมูสับนะคะ เรามาดูนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะ บวบนะคะ บวบนี้ก็จะใช้ประมาณ สอง ถึงสาม ฝักนะคะ อันที่สองนะคะ เนื้อหมูสองขีด อย่างที่สามกระเทียม กระเทียม สองถึงสาม กลีบค่ะ อย่างที่สี่พริกไทยดำนะคะ เราโขลกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พริกไทยนี่ก็ประมาณ หนึ่งส่วนสาม ช้อนชานะคะ น้ำมัน สองช้อนโต๊ะ ตามด้วยอันที่หกนะคะ รสดี หนึ่งส่วนสาม ช้อนชา ซอส ซอสน้ำมันหอยนะคะ ก็หนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ ค่ะ มาตั้งกระทะนะคะ ให้กระทะร้อนแล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ ค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เราก็ผัดกระเทียมนะคะ ให้หอมเหลืองนะคะ ตามด้วยนะคะ เนื้อหมูที่เตรียมไว้ค่ะ สังเกตนะคะ กระเทียมเหลืองนะคะ หอม น่ารับประทานมากเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เราผัดหมูให้ สุก ไม่ต้องสุกดีนะคะ เราก็ใส่ น้ำปลาตามลงไปเลยค่ะ เพื่อให้น้ำปลาเข้าถึงเนื้อหมูนะคะ หมูเราจะได้มีรสชาติ อ่า เค็มนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ใส่บวบค่ะ อ่า ทีนี้เราก็จะผัด หมูแล้วก็บวบนะคะ ให้เข้ากันค่ะ เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ แต่หลายคนที่ยังทำอาหารหรือทำกับข้าว ยังทำเมนูเกี่ยวกับผัดๆนะคะ ไม่เป็นนะคะ เราก็ มาดูสูตรนี้กันได้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะใส่นะคะรสดีลงไปเลยค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมให้อาหารของเรานะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยซอสน้ำมันหอยค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราจะมีความหวานของเนื้อ แล้วก็ความความหวานของบวบแล้วนะคะ การที่เราใส่ไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยก็คือ ถ้าใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ มันก็จะหวานเลี่ยนนะคะ ไม่อร่อยค่ะ เราผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ สังเกตนะคะ บวบเริ่มจะ เป็นสีเข้มขึ้นมานะคะ มีความอ่อนนะคะ มีความสุกของบวบนะคะ สีน่ารับประทานมากค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ พริกไทยค่ะ พริกไทยนี่ก็คือถ้าคนที่ชอบแบบออกแนวเผ็ดๆ รสจัดนิดนึงก็ แล้วแต่นะคะ จะใส่ในปริมาณที่มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ เอาเป็นที่ชื่นชอบของ ผู้บริโภคเลยค่ะ แต่ที่บ้านวันนี้ก็คือผัดให้เด็กๆได้รับประทานด้วยก็เลยใส่พริกไทยไม่เยอะนะคะ ใส่ให้พอหอมพริกไทยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาใกล้ๆนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน ว้าว เสร็จแล้วค่ะ ผัดบวบกับหมูสับค่ะ วันนี้นะคะ เป็นเมนูอีกเมนูนึงนะคะ ที่ง่ายแล้วก็อร่อย มี ความน่ารับประทานเป็นอย่างมากค่ะ หอมเชียว มีประโยชน์ต่อ เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ลองหัดทำกันนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดติดตาม ช่องของคุณครูดาด้าชายแดนใต้นะคะ จะมีเมนูอาหารแบบไม่ยากค่ะ มานำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ